โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม ZBK นะครับ Channel ครับ วันนี้นะครับ เป็นคลิปที่อาจจะไม่ได้ entertain มากนะครับผม ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มสามสิบนั่นเองนะครับ ผมได้รับอีเมลจาก YouTube มานะครับ ในช่องอีเมลของช่อง ZBK Channel ของเรานะครับ ก็เปิดเปิดอีเมลมาตกใจเลยนะครับ นึกว่า YouTube แจ้งอะไรนะครับ นี่นะครับทุกคน <laughs> นี่นะครับ สิ่งที่ YouTube นะครับ ส่งมาในวันนี้นะครับ บอกว่าสวัสดีคุณ ZBK Channel นะครับ ขอแจ้ง ขอแจ้งก็คือแบบ โดยรวมก็คือ เขาบอกว่าผมทำผิดกฎของชุมชนเขานะครับ ละเมิดนโยบายเกี่ยวกับเพศภาพโป๊เปลือยนะครับ แล้วก็ YouTube ได้นำเนื้อหานี้ออกไปแล้วนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ คลิปที่ผมลงไปเมื่อวานเมื่อคืนนะครับ เป็นคลิปเกม Popcat นะครับ กด ห้าพัน ครั้งนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปละเมิดภาพโป๊เปลือยอะไรยังไงนะครับ ก็ นั่งสงสัยนั่งงงอยู่นะครับ ก็นั่งอ่านไปอ่านมานะครับ นี่นะ โอ้โห คือแบบ ตกใจเลยนะครับ นึกว่า นึกว่า YouTube เขาเขาส่งอะไรมาให้นะครับ ก็เปิดมาก็ชื่นใจเลย <laughs> ละเมิดนโยบายเกี่ยวกับเรื่องเพศภาพโป๊เปลือยนะครับ ซึ่งคลิปที่ละเมิดที่เขาบอกว่าละเมิดเนี่ย ก็เป็นคลิปอ่า Popcat นะครับ คลิปแมวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเนื้อหาตรงไหนที่ไปละเมิดของเขานะครับ เดี๋ยว คือตอนเนี้ยคลิปอ่าคลิป Popcat เนี่ยมันยังอยู่ในในช่องผมก็คือยังอยู่ในระบบ YouTube อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นถ้าไม่ปกคลิปก็น่าจะเป็นในส่วนของเนื้อหาบางเนื้อหาของในคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะลองไปแก้ไขแล้วก็ลองอัพใหม่ดูนะครับ ว่ามันจะยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมก็ โอ้ทุกคน คือไอเรื่องละเมิดกฎชุมชนเนี่ยนะครับ ผมโดนมาสองครั้งแล้ว นี่คือครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเป็นคลิป เป็นคลิปนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เข้า YouTube Studio ก่อนนะครับ เข้ามาในในช่องของเรานะครับ นี่เป็นคลิปล่าสุดที่ลงไปนะครับ รีวิวขาตั้งโทรศัพท์นะครับ คลิปที่ผมโดนละเมิดกฎชุมชน คลิปหนึ่งนะครับ ก็นี่ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่โดนละเมิดนะครับ ทำสะเก็ดไฟจากไฟแช็กนะครับ โดนแดงนะครับนำออกแล้ว ก็คือบอกว่าเอ่อละเมิดกฎชุมชนก็คือตัวนี้เป็นละเมิด แบบด้านระเบิดอะไรพอเข้าใจนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันเป็นเกี่ยวกับไฟแช็กนะแต่คลิปล่าสุดคลิปแมวของผม <laughs> คลิปกดแมวอ่ะ ผมกดช่วยชาตินะครับ ไม่รู้ว่าโดนได้ยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะลองแก้ไขเนื้อหาแล้วก็จะลอง ส่งไปให้ทาง YouTube พิจารณาดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ พอได้ อันนี้คืนไหมนะครับ ผมก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ มาให้ดูว่าผมโดน <laughs> ว่าผมโดน YouTube แล้วนะครับ โดนละเมิดกฎนะครับ ไปสองคลิปแล้วนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับผมก็ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จบแบบง่อยๆเลยนะครับ เพิ่งอัพคลิปใหม่ไปนะครับ คลิปเก่าก็โดนนะครับ ก็ฝากกดตามกดไลค์กดซับด้วยนะครับ ไม่มีอารมณ์พูดแล้ว <laughs> ไป